ยามกลางคืน บางครั้งเรามักจะได้ยินเสียงโหยหวนที่หาที่มาไม่ได้ มิติที่หก จะพาคุณไปพบกับ ที่มาของเสียงโหยหวนอันน่ากลัวแห่งหนึ่ง เสียงกะโหลกโหยหวนแห่งหอประชุมโบลตันแอกเนส เรื่องลึกลับของกะโหลกที่โหยหวนนี้ เป็นเรื่องราวที่มาจากแถบสหราชอาณาจักร มีการบันทึกไว้ว่าหัวกะโหลกหลายชิ้นที่ถูกย้ายออกมาจากที่อยู่ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ลึกลับนี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามาจากไหน หนึ่งในหัวกะโหลกที่ร้องโหยหวนที่มีชื่อเสียงที่สุดนั้น อยู่ที่หอประชุมโบลตันแอกเนสในอีสต์ยอร์กเชียร์ หอประชุมนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงของราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งโดยท่านเซอร์เฮนรี่กริฟฟิธส์และเหล่าน้องสาวของเขา ระหว่างการก่อสร้างนั้นน้องสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอน ถูกแทงเสียชีวิตโดยบุคคลนิรนาม ก่อนที่เธอจะสิ้นใจ เธอให้พี่น้องของเธอสัญญาว่าจะตัดศีรษะของเธอออกแล้วเก็บไว้ในหอประชุมแห่งนี้ แต่กระนั้นพี่น้องของเธอก็ไม่ได้ทำตามคำขอ พวกเขาฝังร่างของเธอทั้งหมดเอาไว้ หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงโหยหวนเหมือนคนถูกฝังดังไปทั่วทั้งหอประชุม เหล่าพี่น้องที่แตกตื่นของแอน รีบกลับไปที่หลุมศพของเธอและพบว่าร่างกายที่เหลือแต่กระดูกนั้นส่วนศีรษะได้ถูกตัดแยกออกจากร่างไปแล้ว ทั้งหมด ได้นำเอาหัวกะโหลกไปวางไว้ในหอประชุม แล้วเสียงครางต่างๆก็หายไป หลังจากนั้น ลูกของท่านเซอร์เฮนรี่ที่รับสืบทอดหอประชุม ก็ย้ายหัวกะโหลกออก และทุกครั้งที่หัวกะโหลกถูกย้ายออก ตึกก็จะมีการสั่นและรูปภาพที่แขวนอยู่ในตึกนั้นก็ตกลงมา ในที่สุด ลูกหลานของเซอร์เฮนรี่ก็ตกลงกันว่า จะเก็บกะโหลกเอาไว้ในตึกโดยซ่อนเอาไว้ในกำแพง อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากชมรายการมิติที่หกจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ ยังมีเรื่องเล่าเรื่องน่ากลัวสยองขวัญอีกมากมายรอคุณอยู่ที่ช่องมิติที่หก สำหรับวันนี้ สวัสดี